คือการเปลี่ยนแปลงสภาพน้ำมันดิบให้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันสำเร็จรูปชนิดต่างๆตามความต้องการ เพื่อสะดวกและเหมาะสมต่อการใช้ประโยชน์ เช่น ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเบนซินรถยนต์ น้ำมันเครื่องบิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล หรือน้ำมันเตา เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่สามารถนำไปเป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตน้ำมันหล่อลื่น จาระบี ยางมะตอย และเคมีภัณฑ์ต่างๆได้อีกด้วย กระบวนการกลั่นน้ำมันของแต่ละโรงกลั่นอาจแตกต่างกันบ้าง ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น คุณสมบัติของน้ำมันดิบที่นำมากลั่น ชนิด และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ เทคโนโลยีของกระบวนการที่ใช้ โดยทั่วไปแล้ว กระบวนการกลั่นจะประกอบด้วยกรรมวิธีสำคัญ ดังนี้ 1. การกลั่นแยก กรรมวิธีการการกลั่นแยกน้ำมันดิบ เป็นการแยกส่วนประกอบของน้ำมันดิบ โดยวิธีทางกายภาพ ซึ่งจะใช้วิธีการกลั่นลำดับส่วน โดยใช้หลักความแตกต่างกันของจุดเดือดของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดต่างๆในน้ำมันดิบ ซึ่งมีระดับแตกต่างกันตั้งแต่ -151 องศาเซลเซียสขึ้นไป จนถึงหลายร้อยองศาเซลเซียส ด้วยคุณสมบัตินี้เองทำให้สามารถแยกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดต่างๆ ที่รวมกันอยู่ในน้ำมันดิบออกมาได้ ด้วยการให้น้ำมันดิบกลั่นตัวที่อุณหภูมิต่างกัน 2. การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมี การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมี คือการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลหรือโครงสร้างทางเคมีใหม่ เพื่อให้ได้คุณภาพของน้ำมันที่เหมาะสมกับความต้องการและการใช้ประโยชน์มากขึ้น ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่ามากขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับจากการกลั่นลำดับส่วน อาจมีปริมาณไม่เพียงพอกับปริมาณที่ต้องการใช้ ฉะนั้นผู้กลั่นน้ำมันจึงต้องหาทางผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ต้องการของตลาดให้ได้มากขึ้น โดยทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลของน้ำมันชนิดอื่นให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ หลักพื้นฐานของกรรมวิธีแบบนี้ได้แก่ การทำให้โมเลกุลของน้ำแตกตัวด้วยความร้อน หรือทำให้แตกตัวด้วยสารเร่งปฏิกิริยา หรือการรวมโครงสร้างโมเลกุลของน้ำมันเบาให้ได้โมเลกุลที่หนักขึ้น 3. การปรับปรุงคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับจากกรรมวิธีการกลั่นลำดับส่วน และการเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมี บางครั้งอาจยังมีคุณภาพไม่เหมาะสม เนื่องจากมีสิ่งเจือปนที่ไม่พึงประสงค์ เช่น กำมะถัน หรือสารแปลกปลอมต่างๆ ซึ่งจำเป็นต้องกำจัดออกด้วยวิธีการปรับปรุงคุณภาพเสียก่อน กรรมวิธีการปรับปรุงคุณภาพที่สำคัญได้แก่ 1. การขจัดกำมะถันออกจากน้ำมันโดยใช้ก๊าซไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับสารกำมะถันในน้ำมัน และใช้เร่งสารปฏิกิริยาเข้าช่วยเปลี่ยนก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งนอกจากคุณภาพจะดีขึ้นแล้ว ยังช่วยทำให้น้ำมันมีสีและกลิ่นที่ดีขึ้นอีกด้วย 4. การผสม การผสม คือการนำน้ำมันชนิดต่างๆ ที่ผ่านกรรมวิธีดังกล่าวข้างต้น มาผสมกันตามสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปตามมาตรฐานที่กำหนด เช่น การผสมน้ำมันเบนซินให้ได้ค่าออกเทนตามมาตรฐาน เป็นต้น ในปัจจุบันมีความต้องการใช้น้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลในปริมาณสูงมาก รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นโดยตรง มีคุณภาพไม่เหมาะสมกับความต้องการ โดยวิธีการทำสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกับน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซล รวมทั้งปรับปรุงโครงสร้างของโมเลกุลให้เป็นเชื้อเพลิงหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามความต้องการ และใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารชนิดอื่นๆต่อไป ซึ่งทำได้หลายวิธี ดังนี้ 1. การทำให้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนโมเลกุลใหญ่แตกอ่อนเป็นโมเลกุลเล็ก โดยใช้ความร้อนสูงประมาณ 500 องศาเซลเซียส และมีตัวเร่งปฏิกิริยาที่เหมาะสม วิธีนี้เรียกว่ากระบวนการการแตกสลาย 2. การเปลี่ยนสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบโซ่ตรงเป็นไอโซเมอร์แบบโซ่กิ่ง หรือการเปลี่ยนสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบวงให้เป็นสารอะโรมาติก โดยใช้ความร้อนสูงและตัวเร่งปฏิกิริยา วิธีนี้เรียกว่า กระบวนการรีฟอร์มมิ่ง 4. การรวมสารประกอบแอลคีนโมเลกุลเล็กเข้าด้วยกัน โดยใช้ความร้อนหรือตัวเร่งปฏิกิริยา เกิดเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีจำนวนคาร์บอนเพิ่มขึ้น และมีพันธะคู่เหลืออยู่ในผลิตภัณฑ์ เรียกว่า กระบวนการโอลิโกเมอไรเซชัน ปัจจุบัน ประเทศไทยใช้แก๊สธรรมชาติเป็นพลังงานหลัก มากกว่า60%ของพลังงานทั้งหมดที่ใช้ ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การค้นพบแก๊สธรรมชาติในประเทศไทยมีส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ การพัฒนาการใช้ประโยชน์จากแก๊สธรรมชาติให้เกิดมูลค่าสูงสุด โดยผ่านกระบวนการของโรงแก๊สธรรมชาติได้ ทำให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องตามมาอีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมี